อะไรนะ
ฉันไม่ไป
นี่เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงไดโนเสาร์
ไหนทำคำรามแบบไดโนเสาร์ดิ ไหนทำไดโนเสาร์ตัวเล็กทำไงนะพ่อจ๋าช่วยด้วย
พ่อจ๋าช่วยด้วย
ไหนเสียงพ่อไดโนเสาร์บอกพ่อมาแล้ว
พ่อมาแล้ว
ทำเสียงแก่ดิ อ๋อเอ๊ะเอ๊ะ ช่วยฉันด้วย
ฉันด้วย
เด็กๆบอกว่าให้ช่วยอะไรจ๊ะ ไหนทำเสียงเสียงเสียงเด็กดิให้ช่วยอะไรจ๊ะ
ให้ช่วยเลยจ๊ะ
<laughs> ไหนเสียงพระเอกหล่อๆเลยผมมาช่วยแล้ว
ผมไม่ช่วยแล้ว
เสียงคนแก่ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ทำไม่ได้เหรอ
ช่วยผมด้วย
<laughs> โอ้คิดแป๊บหนึ่งเหรอ <laughs> โอ้ยเก่งจังเลยนะ ไหนทำร้องไห้นะฉันไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
ทำเสียงสัตว์ประหลาดดิ <laughs> ข้าจะจัดการเจ้าเอง
ข้าจะจัดการ จัดการเจ้าเอง
อย่างนี้นะ
อย่างนี้นะ
ทำเสียงแหลมๆอย่างนี้นะ
อย่างนี้นะ
ทำเสียงใหญ่ดิ ข้าจะหนี
ข้าจะหนี
หนีไปให้ไกลๆเลย
หนีไปให้ไกลๆเลย
ทำเสียงอ้วนดิ ข้าอยากกินขนมอ่ะ
ข้าอยากกินขนมอ่ะ
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กิน
เดี๋ยวเจ้าจะอ้วนนะ
เดี๋ยวเจ้าจะอ้วนนะ
ข้าอ้วนอยู่แล้ว เนี่ยวะข้าอ้วนอยู่แล้ว
ข้าอ้วนอยู่แล้ว
<laughs> หัวเราะหัวเราะ <laughs> โอ้ยเก่งมากเลยนะทงจุ๊บทีนึง